โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนท่อเดิมนะครับ ใส่ให้กับเจ้า MT-09 แต่ก่อนอื่นต้องมาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ปิดรูเซ็นเซอร์ไว้นะครับ ก็ล้างธรรมดาทั่วไปนะครับ โอเค ฉีดน้ำออกนะครับ ใช้โฟมถูๆๆอันนี้น่าจะเป็นคราบจาก พวกน้ำมันฉีดโซ่อะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ ให้แห้งนะครับ โอเคก็เอาคีย์เกียร์ใส่ตัว ใบขัด ตัวบางสุดครับมาลองขัดดู ก็ถือว่าออกยากอยู่นะครับ มันเป็นคราบฝังแน่นเลยนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นคราบน้ำมันหรือเปล่านะครับอันนี้ ขัดไม่ค่อยออกนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาถอดตัวท่อ อาคาโพวิกคอวนออกนะครับ ก็ใช้เป็น บล็อกก๊อกแก๊กนะครับ ตัวนี้ก๊อกแก๊กเบอร์ 12 ต่อด้ามยาวขันออกนะครับ มีทั้งหมด 6 ตัวนะครับน็อตตัวเมียนะครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ตรงกลางจะขันยากนิดนึงนะครับ จะอยู่ลึกหน่อย โอเค ขันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้ถอดตัวด้ามมา ขันเบาๆนะครับ แล้วก็เอาออกได้เลยนะครับนี่ครับ แบบนี้เลยเอาออกนะครับ โอเค ทีนี้ก็เป็นน็อตเซนเซอร์นะครับ ตัวนี้เบอร์ 22 นะครับ ประแจเบอร์ 22 ปากตาย ค่อยๆเคาะออกนะครับ ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ เบอร์ 22 ประแจปากตาย เคาะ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 ออกนะครับ ประมาณนี้ครับ ออกแล้วนะครับ ไม่ต้องถอดปลั๊กเซนเซอร์นะครับ แค่ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ ตัวน็อตเซนเซอร์ ออกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นปลายท่อ ตัวนี้ไม่มั่นใจว่าเบอร์อะไร ผมก็ลืมละ ตัวนี้เบอร์ 12 มั้งเนี่ย ก็ใช้ บล็อกไฟฟ้ายิงออกได้เลยนะครับ เบอร์ 12 ปื๊ด เรียบร้อย ออกง่ายๆนะครับ ทีนี้ก็เป็นพวก ตัวหูยึดท่อที่ยึดกับตัวรถนะครับ ก็ยิงออกง่ายๆเลยนะครับอันนี้ มี2จุดนะครับเนี่ย ที่ยึดกับตัวพักเท้านะครับ อีกจุดหนึ่ง อันนี้ตัวบนเนี่ยจะเป็นน็อตยึดสวิงอาร์มด้วยก็จะ ต้องกดแรงหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ ยิงเกือบไม่ออกนะครับ ตัวนี้110นิวตันนะครับ เพราะว่าเคยใช้ด้ามขันแบบไม่ได้ขันปอนนะครับ น่าจะขันแน่นไปนะครับ ก็เลยขันยากหน่อย ทีนี้ก็ ยกนะครับ ยกตัวที่ ยึดกับตัวหูยึดปลายท่อนี้ออกนะครับ มันเป็นแป้นเนาะ ขยับขยับนิดนึงนะครับ เป็นคราบนะอันนี้มันเป็นคราบขี้เกลือ โอเค ออกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ ค่อยๆนะครับ เอาน็อต ที่เรายึดไว้ก่อนเพื่อให้ปลายท่อไม่ตกลงมานะครับ แล้วค่อยประคองนะครับ ประคองทั้ง หน้าหลังนะครับ เอาท่อลงมานะครับ เรียบร้อยออกมาแล้ว โอเค ทีนี้ผมจะเตรียมท่อเดิมมานะครับ แล้วก็เอาขึ้นนะครับ อันนี้ต้องระวังอ่างน้ำมันเครื่องดีๆนะครับ เดี๋ยวไปชนนะครับ โอเค ก็ยกขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็กะรูยึดหูท่อ2จุดนะครับ ตัวปลายให้ตรงนะครับ เป็นเบอร์12เนาะ แล้วก็ขันเกาะไว้ก่อน แล้วค่อยมา ขันยึดตัว แป้นคอท่อนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งใจทำเลยนะ แบบพิถีพิถันนะครับ สรุป ไม่เข้านะครับ อันนี้ลองเสียบดูนะ ตัวน็อต ยึดแป้นเนี่ย ตัวผู้เนี่ยมันไม่ตรงนะครับ มันงอนะครับ ก็น่าจะได้ดัด หรือไม่ก็อาจจะ ต้องไปลงกลึงนะครับ อันนี้ผมลองทำดูแล้วไม่ได้นะครับ ยัดไม่เข้า ไม่เข้ารูแป้นท่อไม่ตรงนะครับ โอเค ผมก็มาลงกลึงขยายรูท่อนะครับ จาก 8 มิลเป็น 11 มิลนะครับ ประมาณนี้ โอเค มายกขึ้นกันต่อนะครับ กะให้ตรงเนาะ เอาเท้าซ้ายประคองปลายด้วยนะครับ จะได้ไม่หนัก แล้วก็ยกพักเท้า อันนี้ผมจะใช้สายรัดดึงขึ้นไว้นะครับ แล้วก็เอาผ้ากันตัวฝาครอบแข็งไว้นะครับ จะได้ไม่เป็นรอยเนาะ ประมาณนี้นะครับ แต่จริงก็เป็นรอยเยอะแล้วแหละรถมือสองนะครับ นี่ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ แต่ลองไว้ก็ดีนะครับ ถ้าใครยังรถใหม่ๆอยู่ โอเค อันนี้เกาะพักเท้าคนขี่ไว้แล้วนะครับ หรือว่าตัวเกียร์โยงนะครับอันนี้ โอเค ทีนี้ก็จะมายกปลายท่อขึ้นนะครับ ก็ต้องเล็งดูรู2รูตรงปลายดีๆนะครับ ยกขึ้นนี่เห็นไหมครับ สังเกตผมจะเอาเท้าซ้ายนะ ประคองตัวปลายไว้ เรียบร้อยครับ เสียบเข้าไปแล้ว ก็ไล่ขันน็อตนะครับ ให้ครบ6ตัวนะครับน็อตตัวเมียเบอร์12นะครับ ทีนี้ก็ใส่เซ็นเซอร์นะครับ เบอร์22โอเค ก็เอาพอตึงมือก็พอนะครับ ไม่ต้องขันแน่นมากครับ เดี๋ยวเซ็นเซอร์จะหักนะครับ ตึงมือก็พอนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าตัวคอท่อได้เนาะ ทีนี้ก็จะยึดตัวน็อต ปลายท่อนะครับ อันนี้ผมใช้ประแจปอนขันนะครับ ขันที่ประมาณ 20 นิวตันนะครับ ฝั่งนี้ก็ 20 นิวตันเหมือนกันนะครับ ในส่วนของน็อต ตัวผู้ยึดปลายท่อนะครับ มี2ตัว ประมาณนี้ครับ 20 นิวตันนะครับ ทีนี้จะเป็นในส่วนของแป้น ยึด คอท่อนะครับ ตัวนี้ 20 นิวตันเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ เท่ากับตัวปลายนะครับ แป๊กๆโอเค ประมาณนี้ครับ 20 นิวตันนะครับ ให้ครบทั้ง 6 ตัวนะครับอันนี้ เสียงก็โอเคนะ ด้ามขันปอนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยนะครับ โอเค 2ตัวสุดท้ายนะครับ นี่จะล้วงยากนิดนึงนะ ในส่วนของตัว น็อตตัวล่างของ คอตัวที่3นะครับ โอเค ก็ที่เหลือก็เป็นในส่วนของ คันเบรกนะครับ เป็นตัว แป้นเบรกนะพักเท้าแป้นเบรกประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้เบอร์14 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้14 หรือ 12 นี่แหละ ยิงเข้าไปก่อนนะครับอันนี้ ตัวนี้เบอร์ 19 นะครับ ยิงเข้าไปก่อนนะครับ แล้วค่อยขันปอนอีกทีนะครับ ตัวน็อตยึดสวิงอาร์มเนี่ยใช้ที่110 นิวตันนะครับ ส่วนตัวนี้55 นิวตันนะครับน็อตตัวล่าง เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนท่อเดิม โอ้เสียงนี่ เสียงท่อนึกว่ารถไฟฟ้านะ แต่ก็ได้อยู่ เรียบร้อยแต่ว่าถ้าทำเองคนเดียวนี้จะหนักหน่อยนะครับตัวท่อเนี่ยหนักมาก ก็หลังเหยาะเลยเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยครับ